สวัสดีครับรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทยนะครับมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมกันดำเนินรายการครับมีหลายข่าวคุณนพรัตน์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จลาจลหกมกราคมเมื่อสองปีก่อนนะครับทั้งกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์ดังกล่าวและที่สภานะก็มีความคืบหน้าในการความพยายามเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรของสส
ครับ อืม อืม
แมคคาร์ธีนะ
ครับ
มาดูกันว่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับแล้วทางครอบครัวของตำรวจรัฐสภาสหรัฐฟ้องทรัมป์คุณนพรัตน์
ครับ
ในข้อหาที่เป็นต้นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ หก มกราคมนะใกล้บ้านเราครับกัมพูชาสั่งรื้อคาสิโนปอยเป็ดหลังไฟไหม้เหลือแต่ซากข่าวที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐและจีนนะฮะเรือรบสหรัฐล่องผ่านช่องแคบไต้หวัน
อืม ครับ
จีนไม่พอใจนะ
อืม
ข่าวธุรกิจวันนี้ เทสลา ประกาศลดราคารถไฟฟ้าในประเทศจีนและเรื่องราวของเหตุการณ์ที่อีเมลของผู้ใช้
อืม
Twitter นั้นถูกแฮ็กนะฮะท้ายรายการวันนี้จะคุยถึงกิจกรรมตามล่าสมบัติในเนเธอร์แลนด์ตามลายแทงของสมัยนาซีนะฮะคุณนพรัตน์จะมาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังอย่าลืมติดตามครับครับอย่างที่เกริ่นไว้นะครับวันนี้ยังเป็นวันศุกร์ที่สหรัฐและตรงกับวันที่หกมกราคมนะฮะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งหกมกราคมก็คือเหตุการณ์ครบรอบการจลาจลที่ตึกอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อสองปีก่อนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีการจัดงานนะฮะรำลึกเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีผู้เสียชีวิตนะครับโดยทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะก็ได้จัดงานเชิดชูเกียรติผู้ที่ยืนหยัดต้านม็อบที่ก่อเหตุในวันดังกล่าวนะสองฝั่งถนนเพนซิลเวเนียนะหมายความว่าด้านยาว
อืม ครับ อืม
ด้านหนึ่งก็คืออาคารรัฐสภาอีกด้านหนึ่งก็คือทำเนียบขาวนะเป็นสัญลักษณ์ของสภาก็คือฝ่ายนิติบัญญัติทำเนียบขาวก็คือฝ่ายบริหารเนี่ยมีกิจกรรมทั้งสองด้านนะโดยอย่างที่กล่าวไปที่ทำเนียบขาวประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้มอบเหรียญเชิดชูเกียรติที่ชื่อว่า
ครับ อืม
Presidential Citizens Medals นะครับกว่าบุคคลกว่าสิบรายโดยประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าประชาธิปไตยของเรานั้นได้รับการเชิดชูนะครับทางด้านนักการเมืองในสภาฝั่งเดโมแครตนะก็จัดพิธียืนสงบนิ่งแล้วก็มี สสแนนซี่เพโลซีแล้วก็สสฮักคิมจอฟฟรีของเดโมแครตที่ตอนนี้เนี่ยได้รับเลือกเป็นผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถ้อยความสั้นๆนะฮะ
ครับ
ที่บริเวณอาคารรัฐสภาสหรัฐแต่ว่าไม่มีสสจากรีพับลิกันกล่าวขึ้นกล่าวสุนทรพจน์นะครับ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นเท้าความสักนิดหนึ่งอย่างสั้นๆนะครับก็มีผู้ที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะต่อสู้เพื่อให้โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งแพ้เลือกตั้งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปนะครับและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกทำร้ายนะจากฝูงชน
ครับ
เอ พี รายงานนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเก้าคนจากเหตุการณ์เมื่อสองปีก่อนนะซึ่งมีตำรวจหลายคนนะ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเก้าคนที่บอกมีทั้งผู้ที่เสียชีวิตระหว่างเหตุจลาจลแล้วก็หลังจากเกิดเหตุในบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนเนี่ยก็เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายไม่กี่วันหลังจากวันที่หกมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม ครับ
ในกลุ่มผู้ประท้วงก็มีผู้เสียชีวิตนะครับในบรรดานั้นมีสตรีผู้หนึ่งที่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตหลังจากที่เธอพยายามบุกเข้าห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
สืบเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวคุณนพรัตน์
อืม
ก็มีครอบครัวของตำรวจรัฐสภา ฟ้องอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ว่าเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิต
ใช่ ใช่ครับ ก็มีรายงานข่าวมาจากรอยเตอร์นะครับว่าเป็นตัวแทนของครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาชื่อไบรอันซิกนิกนะครับวัย สี่สิบสอง ปี ว่าเป็นผู้ที่ เสียชีวิตไปโดยมีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ การยื่นฟ้องนี้เกิดขึ้นที่ศาลแขวงกรุงวอชิงตันนะครับ โดยเจ้าที่ชันสูตรศพนะครับ คุณรัฐพลเขารายงานว่าจริงๆ เจ้าที่ซิกนิกเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บโดยตรงนะครับ จากการถูกโจมตีโดยเหล่าผู้ชุมนุมของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่อาคารรัฐสภา ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่สมาชิกรัฐสภากำลังลงคะแนนรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีอยู่นะครับ ผลการ ชันสูตรสรุปมานะครับว่าเหตุสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ซิกนิกเนี่ยคือเรียกว่าใช้คำว่าเกิดจากสาเหตุธรรมชาติ natural causes นะครับ แต่มีการระบุไว้นะครับว่าเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงในวันที่ หก มกราคมนั้นน่ะน่าจะมีบทบาทสำคัญต่ออาการป่วยของเจ้าที่ซิกนิกได้นะครับ
ครับ
ตัวแทนของเอ่อครอบครัวของเจ้าหน้าที่คนนี้ก็เลยยื่นฟ้องต่ออดีตผู้นำสหรัฐนะครับ แล้วระบุในเอกสารที่สั่งฟ้องนะครับ บอกว่าทรัมป์เป็นผู้จำเป็นจำเลยผู้จงใจยั่วยุกลุ่มฝูงชนและชี้นำและผลักดันส่งเสริมให้ฝูงชนไปโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐและผู้ที่ต่อต้านตนนะครับ ตัวเอกสารดังกล่าวยังเปิดเผยได้ว่ามีการระบุนะครับว่าเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันนั้นรวมถึงกรณีการบาดเจ็บของเจ้าที่ซิกนิกด้วยแล้วก็นำมาสู่การเสียชีวิตของเขาในเวลาต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลและคาดการได้จากการใช้คำพูดและการกระทำของโดนัลด์ทรัมป์ครับ ทางรอยเตอร์เขาบอกว่าพยายามติดต่อทั้งโฆษกของโดนัลด์ทรัมป์เพื่อขอความเห็นแต่ก็ไม่รับคำตอบกลับมาขณะจะทำรายงานข่าวนี้นะครับ นอกจาก ข้อหาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือ wrongful death แล้วนะครับเอกสารฟ้องนี้ยังบอกด้วยว่าทรัมป์เนี่ยละเมิดสิทธิพลเมืองของเจ้าหน้าที่ซินิกแล้วก็ทำร้ายแล้วก็ทำการโดยประมาทเลินเล่อนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายสิบล้านดอลลาร์ด้วยนะครับคุณณัฐพลรายงานข่าวระบุว่าคำฟ้องดังกล่าวมีการระบุชื่อผู้ประท้วงที่ร่วมก่อเหตุในวันที่หกมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดอีกสองคนด้วยแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเป็นใครนะครับ ในในส่วนของการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นเราก็เคยรายงานไปแล้วว่าเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคณะทำงานของรัฐสภาสหรัฐที่นำโดยสมาชิกสังกัดพรรคเดโมแครตก็ได้ยื่นแนะนำให้ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐฟ้องข้อหาอาญาแก่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ในข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐและข้อข้อหาการก่อจลาจลไปแล้วเราก็ย้ำหลายครั้งว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีคณะกรรมการของสภาแนะนำให้กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐดำเนินคดีอาญาแก่อดีตประธานาธิบดีของตนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยนะครับ
อืม ครับก็เรียกว่าเหตุการณ์ผ่านมาสองปีนะคุณนพรัตน์แต่ว่าก็ยังมีแรงกระเพื่อมต่อเนื่องการความพยายามของ ผู้เสียหายครอบครัวผู้เสียหายที่ต้องการให้
ใช่ครับ
มีการเกิดความยุติธรรมขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะออกมาในรูปไหนนะครับ
ครับ
และที่สภาอเมริกันนะวันนี้มีข่าวมาจากสภาอเมริกันหลายเรื่องคุณนพรัตน์
อืม ใช่
คนที่ตามข่าวการเมืองสหรัฐเนี่ยคงจะเห็นภาพว่าเกิดทางตันทางการเมืองใช่ไหมครับที่ทางพรรครีพับลิกันเนี่ยพยายามที่จะเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะเพราะว่าเป็นพรรคเสียงข้างมากแล้ว
อืมใช่ครับ อืมใช่
หลังจากที่ ได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งนะในสภาผู้แทนราษฎร จากการเลือกตั้งวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าล่าสุดนะที่เกิดทางตันทางการเมืองเนี่ยเพราะว่าเควินแมคคาร์ธีนะ พยายามที่จะให้ได้เสียงเพียงพอ
อืม
สนับสนุนตนเองเป็นประธานสภาหรือว่าเป็นผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
ดำเนินมาเป็นวันที่สี่นะ
อืม
มีการโหวตมาแล้วสิบสองครั้งก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะแล้วก็จะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งที่สิบสี่เนี่ยในคืนนี้ตามเวลาสหรัฐก็ต้องติดตามกันแต่ว่าสัญญาณที่อาจจะบอกได้ว่าทำให้ เควินแมคคาร์ธีเนี่ยชื่นใจขึ้นมาได้นะเพราะว่าการโหวตในวันศุกร์นะได้เสียงเพิ่มมาจากกลุ่มที่เคยโหวตสวนตนเองในช่วงสามวันที่ผ่านมานะ
อืม ครับ อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยคะแนนกระเตื้องนะอยู่ที่สองร้อยสิบสามเสียงนะ
ครับ
ต้องได้สองร้อยสิบแปดเสียง
อืม
ถึงจะได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ติดตามกันต่อไปนะครับเกมยาวแล้วก็ความยืดเยื้อจาก เดดล็อกทางการเมืองนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการไม่สามารถเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรหลังจากการเลือกตั้งผ่านการโหวต ครั้งที่ยาวนานที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ปีเลยทีเดียวนะคุณนพรัตน์
ใช่ ครับ ดูว่าจะได้สำเร็จภายในวันนี้เพราะว่าแมคคาร์ธีก็มีพูดว่าจะพยายามทำให้ได้คืนนี้แต่จะทำได้หรือเปล่าต้องมาจับตาดูกันต่อไปนะครับ
ครับเราจะ คุยถึงเรื่องข่าวการเมืองโลกกันดีไหมครับ
อืม
คุณอภัสมีข่าวมาจากช่องแคบไต้หวัน
ใช่ครับ ใช่เป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่ทำให้จีนต้องออกมาแสดงความไม่พอใจอีกครั้งนะครับคุณรัตพลก็รอยเตอร์รายงานครับว่าสหรัฐเนี่ยส่งเรือรบเรือรบลำหนึ่งล่องผ่านช่องแคบไต้หวันซึ่งเขาบอกเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองนะครับ
อืม ครับ
ทางกองทัพสหรัฐรีบออกมาบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานประจำของตน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนภาพที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเขาบอกว่าเรือรบของสหรัฐมักจะล่องผ่านบริเวณนี้ประจำบางครั้งก็มีเรือรบของประเทศพันธมิตรอื่นๆนะครับเช่นอังกฤษและแคนาดามาร่วมด้วยซึ่งแต่ละครั้งก็ทำให้ทางจีนไม่พอใจอย่างมากเพราะจีนก็กล่าวอ้างว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตนมาตลอดทางกรุงไทเปรัฐบาลก็รับการเลือกตั้งมาผ่านระบอบประชาธิปไตยก็ยืนยันตลอดเหมือนกันว่าไม่ใช่นะฮะแถลงการของกองทัพสหรัฐก็เปิดเผยว่าเรือที่ล่องผ่านเส้นทางดังกล่าวล่าสุดนี้ชื่อเรือพิฆาตติดขีปนาวุธชุงฮูนนะครับเป็นหนึ่งชื่อของอดีตนายทหารอาวุโสของกองทัพสหรัฐนะครับก็ผ่านเส้นทางดังกล่าวแล้วก็โค้ดคำพูดนะครับว่าการล่องเรือผ่านช่องแคบไต้หวันของเรือพิฆาตชุงฮุนนั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงความยึดมั่นในของสหรัฐต่อแนวคิดที่ว่าอินโดแปซิฟิกเนี่ยมีความเปิดกว้างแล้วก็มีเสรีนะครับแต่ว่าโฆษกสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันลิวเพิงอยู่นะครับระบุในแถลงการณ์ที่ออกมาโต้ครับว่าจีนก็ยังขอคัดค้านอย่างแข็งขันนะครับต่อการที่สหรัฐส่งเรือรบผ่านเส้นทางดังกล่าว
อืม ครับ
แล้วก็ร้องขอให้สหรัฐยุติการสร้างปัญหายั่วยุยกระดับความตึงเครียดและบ่อนทำลายสันติภาพและความมั่นคงในแถบพื้นที่ช่องแคบไต้หวันโดยทันทีนะครับคุณรัตพลทางแถลงการสถานทูตจีนระบุนะครับว่าเรือรบสหรัฐมักออกมาอวดอำนาจบ่อยครั้งโดยอ้างเรื่องของการใช้สิทธิตามเสรีภาพในการเดินเรือ นี่ไม่ใช่เรื่องของการทำให้พื้นที่ภูมิภาคนี้เสรีและเปิดกว้างและบอกว่าจีนจะเดินหน้ารักษาระดับการระวังภัยสูงสุดพร้อมตอบโต้ภัยคุกคามและการยุทธทั้งหลายตลอดเวลาและจะปกป้องอธิปไตยแห่งชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนของเราต่อไปนะครับมีฝ่ายหนึ่งของจีนก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันเป็นโฆษกของกองบัญชาการยุทธบริเวณภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนของจีนบอกว่าได้มีการจัดกองกำลังพลจับตาดูนะครับแล้วก็อารักขาเส้นทางแล่นเรือดังกล่าวไปแล้วแล้วบอกว่าการเคลื่อนไหวทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วส่วนอีกด้านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันก็คือทางไต้หวันครับคุณรัฐพลกระทรวงกลาโหมออกแถลงการบอกว่าเรือแล่นผ่านน่ะล่องไปทาง
ครับ
ตอนเหนือของช่องแคบไต้หวันแล้วก็บอกว่ากองกำลังของตนได้เฝ้าระวังเส้นทางนี้ไว้แล้วแล้วก็บอกว่าไม่พบมีเหตุผิดปกติใดๆก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของไต้หวันจีนก็เป็นเรื่องที่ตึงเครียดกันตลอดโดยเฉพาะช่องแคบไต้หวันเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดระเบิดความตึงเครียดมาหลายต่อหลายครั้งแล้วตั้งแต่รัฐบาลอดีตนะครับสาธารณรัฐจีนแพ้คอมมิวนิสต์จีนหนีภัยมาไต้หวันตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก่อนที่ทางพรรคคอมมิวนิสต์จะตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นมาเป็นจีนอย่างเช่นในปัจจุบันนะครับก็ ตอนนี้ก็ต้องจับตาดูไปว่าแล้วเขาจะตึงเครียดกันหรือเปล่ายังไงแต่ว่านี่ก็เป็นครั้งล่าสุดที่เขาออกมาตึงๆใส่กันนะครับ
ครับสำหรับการต้อนรับปีใหม่นะฮะความตึงเครียดก็ยัง
อืม
คุกรุ่นอยู่ในบริเวณช่องแคบไต้หวันนะครับเอาละครับพักสักครู่เดียวครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นรออยู่ในรายการสุดสัปดาห์กับ
ครับ
วี โอ เอ ครับ ครับคุณนพรัตน์มีข่าวหนึ่งนะสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์สลดเมื่อวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบแปด ธันวานะเหตุการณ์ไฟไหม้คาสิโนที่ปอยเป็ดของกัมพูชานะครับ
อืม ครับ
สำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ รายงานล่าสุดนะครับว่าทางการกัมพูชาเนี่ยได้เริ่มรื้อถอนซากโรงแรมแล้วก็คาสิโนที่ปอยเป็ดที่เป็นสถานที่เกิดไฟไหม้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก คนนะครับ
ครับ
อาคารที่ตั้งของ Grand Diamond City Casino ซึ่งเป็นทั้งโรงแรมแล้วก็คาสิโนตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนไทยที่ติดกับบริเวณจังหวัดสระแก้วนั้นถูกไฟเผาทำลายจนดำเป็นตอตะโกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลังจาก แล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงรื้อถอนนะตามคำสั่งของทางการอ่าแล้วก็ทางการเนี่ยได้สั่งยกเลิกปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตนะฮะ
อืม ครับ
รายงานดังกล่าวระบุด้วยว่าการสั่งเปลี่ยนแผนงานนี้มีจุดประสงค์เพื่อเร่งที่จะเปิดพื้นที่ให้มีการก่อคาสิโนแห่งใหม่นะ
อืม
มาดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะมีผู้คนออกมาแสดงความไม่พอใจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่เป็นฝ่ายสูญเสียนะ
ครับ ครับ
บอกว่าทางการนั้นไม่ได้ ลงสรรพกำลังมากเพียงพอเพื่อดำเนินการค้นหาแล้วก็สืบสวนสาเหตุของหายนะครั้งนี้นะ
ครับ
ทางด้านโฆษกของจังหวัดบันเตยเมียงเจยของกัมพูชานั้นเปิดเผยในวันพุธนะว่าทางการพบตู้นิรภัยเจ็ดตู้พร้อมเงินสดอยู่ในนั้นนะครับ
อืม ครับ
ขณะทำการตรวจสอบค้นหาภายในตัวอาคารแต่ไม่พบศพเลยนะ
อืม
ทางการบอกอย่างนั้นแล้วก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้กั้นรั้วรอบบริเวณแล้วก็ทีมวิศวกรเข้าไปเริ่มรื้อถอนนะ
ครับ
ทางด้านญาติพี่น้องบอกคุณนพรัตน์ว่ามีชาวกัมพูชาอย่างน้อยสามรายแล้วก็ชาวไทยอย่างน้อยเก้าคนยังค้นหาตัวไม่พบจากคาสิโนแห่งนี้นะครับ
ครับ
แหล่งข่าวเข็มวงนะบอกกับสำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกับ วี โอ เอ เนี่ยบอกว่า สามเสเรซึ่งเป็นภรรยาของตน คือหนึ่งในผู้สูญหายและตนเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะกับการทำงานของทางการที่ใช้เวลาค้นหาตู้นิรภัยเก็บเงินสดมากกว่า
อืม อืม
การตามหาภรรยาของเขานะครับ
ครับ
เหตุการณ์อัคคีภัยครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด คุณนพรัตน์
ครับ
ทำให้มีผู้ ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเกือบ หกสิบ คนนะโดยเจ้าหน้าที่ทางการไทยในเวลานั้นก็เปิดเผยว่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย คนนะที่ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลฝั่งไทยและมี สามสิบสี่ รายเท่านั้นที่แพทย์รับตัวไว้รักษาดูอาการต่อนะครับ
ครับ
อาร์ เอ ฟ เอ บอกนะครับว่าธวัชชัยบุญแสงปลัดอำเภออรัญญประเทศกล่าวว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาคือผู้รับผิดชอบปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายและยอมรับว่าครอบครัวของบุคคลเหล่านั้นคือผู้ที่ทุกข์หนักหากไม่ได้นำร่างของสมาชิกในครอบครัวกลับมาทำพิธีให้เรียบร้อยนะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากกลุ่มภาคประชาสังคมหลายแห่งบอกกับ อาร์ เอฟ เอ ว่าการเสียชีวิตของผู้คนในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความประมาทเลินเล่อของเจ้าของคาสิโนและเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องครับคุณอภรัตน์
อืม ครับ
เอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในสหรัฐอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดบวกคุณอภรัตน์
อืม ครับ
ดาวโจนส์ปิดบวก สองจุดหนึ่งสาม จุดมาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ
อืม
เอส แอนด์ พี บวก สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะมาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์แปด และ NASDAQ ขึ้นถึง สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ
ครับ
ไปกันต่อนะครับที่เรื่องราวของบริษัทของ Elon Musk เนี่ย Tesla
ใช่ครับผู้ผู้ชายที่เป็นข่าวได้ประจำนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นการสะท้อนภาพที่อาจจะบอกว่าเขาอาจจะดูไม่ค่อยดีในปีที่ผ่านมายาวถึงต้นปีหรือเปล่าไม่ทราบ เพราะว่าในวันศุกร์นะครับ บริษัท เทสลา ประกาศลดราคารถยนต์ไฟฟ้าในจีนเป็นครั้งที่สองในรอบไปถึงสามเดือนครับ คุณรัฐพล ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าจะนำไปสู่เกิดสงครามราคาขึ้น เพราะว่าตอนนี้ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยเริ่มลดลง ทั้งที่ตลาดจีนเนี่ยถือเป็นตลาดที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ อันนี้รายงานของรอยเตอร์
ครับ
นอกจากนั้นนะครับ เทสลา ก็มีการประกาศลงละเอียดว่าลดราคารถไฟฟ้ารุ่นขายดีก็คือรุ่นโมเดล Y กับโมเดล ทรี นะครับในญี่ปุ่นเกาหลีใต้และออสเตรเลียด้วยแหล่งข่าวใกล้ชิดของรอยเตอร์เขาบอกว่าเป็นความพยายามเทสลาจะกระตุ้นความต้องการรถไฟฟ้าที่ผลิตจากโรงงานในนครเซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งเป็นศูนย์ผลิตรถยนต์ใหญ่ที่สุดแห่งเดียวของเทสลาด้วยทีนี้การลดราคาครั้งนี้นี่ถือเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของเทสลาตั้งแต่มีการตั้งผู้บริหารคนใหม่ทอมจูมาดูแลตลาดจีนและเอเชียให้เป็นมาดูแลผลผลิตและการส่งมอบรถยนต์เทสลาทั่วโลกนะครับเขาบอกถือเป็นความท้าทายสำคัญของบริษัทเลยทีเดียวหลังจากในปีที่ผ่านมาไม่สามารถส่งมอบรถยนต์ได้ตรงตามเป้าหมายหลังมีข่าวนี้มานะครับคุณรัฐพลหุ้นเทสลาขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายวันศุกร์ครับแต่ว่าเมื่อมองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมานะครับมูลค่าหุ้นตกไปแล้วถึง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ไม่สะท้อน
อ๋อคือรับรับข่าวร้ายไปก่อนหน้านี้แล้วว่างั้น
นะนะฮะต่อเนื่องไหลกันเลยนะครับก็ทางรอยเตอร์รายงานว่าในการลดราคาในจีนครั้งล่าสุดนี้แล้วก็รวมทั้งการก่อนในเดือนตุลาคมด้วยรวมทั้งข้อเสนอต่างๆที่เทสลาเสนอให้กับผู้ซื้อชาวจีนเนี่ยคำนวณแล้วเทสลา ลดราคารถยนต์ไฟฟ้าของตนไปประมาณ สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับในตลาดจีนซึ่งเขาบอกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่รองเป็นอันดับสองของเอ่อต่อจากสหรัฐนะครับการลดราคานี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลกรุงปักกิ่งนะฮะยุติโครงการให้เงินอุดหนุนทำให้ความต้องการบริโภคลดลงทำให้เทสลาและบริษัทคู่แข่งอื่นๆต้องได้รับผลกระทบจากครั้งนี้ไปด้วยแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับทางเทสลาบอกว่ารายงานบอกว่ายังมีสัญญาณการลดราคาของรถของเทสลาในยุโรปนะครับที่ยอดขายต่อปีพุ่งสูง
อืม
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ของเทสลายังเพิ่มขึ้นจาก สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนในยุโรปด้วยนะครับก็ดูกันต่อไปบริษัทจะทำยังไงต่อในตลาดอื่นๆนะครับ
ครับเอาละครับยังอยู่ที่ข่าวที่ตอนแรกผมก็หยิบมา
อืม
ไม่ได้คิดว่าเกี่ยวกับอีลอน มัสก์แต่ก็เกี่ยวนะฮะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับบริษัท
ครับ อืม
Twitter คุณนพรัตน์
อ่าครับ
มีบริษัทความปลอดภัยทางไซเบอร์นะฮะเปิดเผยในวันพุธนะว่าแฮกเกอร์ขโมยข้อมูลอีเมลนะของผู้ใช้ Twitter
ครับ
จำนวนมากเลยนะกว่า
อืม
สองร้อย ล้านคนนะ
โอ้
และนำอีเมล address เหล่านั้นเนี่ยไปโพสต์ในเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการแฮ็กนะนี่เป็นข้อมูลของ
อืม
Reuters
ครับ
คนที่ชื่อ Alon Gal นะฮะผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท
ครับ
Hudson Rock ซึ่งเป็นบริษัทตรวจสอบความปลอดภัยด้านไซเบอร์ของอิสราเอลเนี่ยเขียนข้อความบนเว็บไซต์ LinkedIn นะว่าการแฮ็ก Twitter ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่น่าเสียใจกว่าการทำให้เกิดการแฮ็กหรือว่าการใช้เทคนิคอื่นๆอีกมากมายเช่น Phishing นะ
ครับ
คนผู้นี้เนี่ยได้โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับการแฮ็ก Twitter ดังกล่าวทางโซเชียลมีเดียตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะก่อนคริสต์มาส
อืม
แต่ว่า Twitter ไม่ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวและไม่ได้ตอบคำถามจากผู้สื่อข่าวหลังเกิดเหตุจึงทำให้ไม่มีความชัดเจนว่า Twitter นั้นได้ลงมือตรวจสอบหรือแก้ไขใดๆหรือไม่นะครับทาง Reuters ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เองนะว่าข้อมูลผู้ใช้ Twitter ที่ถูกนำไปโพสต์ในเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการแฮ็กนั้นเป็นข้อมูลผู้ใช้ที่แท้จริงหรือไม่นะและได้มาจาก Twitter ด้วยหรือไม่เช่นกัน
ครับ
ในขณะที่ภาพถ่ายจากหน้าเว็บดังกล่าวที่มีข้อมูลอีเมลของผู้ใช้ Twitter ปรากฏอยู่นั้นได้รับการเผยแพร่ทางออนไลน์นะครับ Troy Hunt นะครับผู้สร้างเว็บไซต์ I have been porn นะฮะ ที่แจ้งเตือน ในกรณีที่เกิดการละเมิดทางข้อมูลหรือว่าความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ออนไลน์เนี่ยได้ตรวจสอบข้อมูลที่แฮกเกอร์นำไปเปิดเผยและบอกผ่าน
อืม
Twitter นะบอกว่าข้อมูลเหล่านั้นดูเหมือนนะย้ำดูเหมือนจะเป็นข้อมูลตรงตามที่บรรยายเอาไว้นะครับ
ครับ อืม
ทั้งนี้เนี่ยไม่มีผู้ใดทราบถึงตัวตน หรือพิกัดของแฮกเกอร์หรือว่ากลุ่มแฮกเกอร์ที่อยู่เบื้องหลังการละเมิดข้อมูลครั้งนี้นะแต่มีการสันนิษฐานว่าแฮกเกอร์เนี่ยอาจจะมีขึ้นตั้งแต่ การทำกิจกรรมเจาะล้วงข้อมูลเนี่ยน่าจะมีขึ้นตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าต้นปีที่แล้วนะ
อืม ครับ
ก่อนที่มหาเศรษฐีอีลอน มัสก์เนี่ยจะเข้าซื้อ Twitter ช่วงปลายปีนะ
อืม
ในเบื้องต้นมีการเปิดเผยเรื่องการแฮ็กข้อมูล Twitter แล้วก็มีรายงานตัวเลขของขนาดความเสียหายแตกต่างกันไปนะ
ครับ
ช่วงแรกในเดือนธันวาคมนะ
อืม
มีการอ้างว่ามีข้อมูลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย ล้านคนนะ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสองแห่งที่เกี่ยวข้องก็คือ Data Protection Committee แล้วก็ เอฟ ที ซี หรือว่า Federal Trade Commission เนี่ยไม่ได้แสดงทั้งสองแห่งเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับ Reuters สำหรับข้อมูลนะในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ
เอาล่ะคุณนพรัตน์ไปที่ข่าวปิดท้ายวันนี้นะเป็นเรื่องของการจะเรียกว่าอะไรดีล่ะตามล่าลายแทงในยุคนาซีเพื่อที่จะ
ใช่ อืม
หาสมบัติในเนเธอร์แลนด์นี่ดูผจญภัยมากเลยนะ
ใช่ครับเราไม่คิดว่าในยุคนี้นะครับยังมีคนมาพูดถึงการ จับแผนที่ขึ้นมาล่าสมบัติเก่าๆแต่อันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับคุณรัฐพลคือในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเยอรมันนาซีก็เข้าไปยึดครองควบคุมเนเธอร์แลนด์ด้วย แล้วก็พอหลังจากจบสงครามไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ของเนเธอร์แลนด์อันนึงถูก สั่งให้ทำหน้าที่หาเงินทองต่างๆที่นาซีเนี่ยอาจจะซุกซ่อนไว้ในเนเธอร์แลนด์ให้เจอเขาก็ไปเจอนายทหารคนหนึ่งของเยอรมันพร้อมแผนที่ที่ว่าก็เลยเก็บขึ้นมาในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเออหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประมาณนี้แล้วก็ โดยการ เอามาพิจารณาว่าจริงไม่จริงยังไงก็ทำให้มีการตรวจสอบหลายอันว่าจะเจอ ขุมทรัพย์ที่ว่านี้หรือเปล่า นำมาถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง มันมีกฎหมายของเนเธอร์แลนด์ที่เขาบอกว่าเอกสารอย่างนี้จะต้องถูกเก็บไว้เป็นชั้นความลับอย่างน้อย เจ็ดสิบห้า ปี
ครับ
มันหมดอายุไปเมื่อต้นสัปดาห์นี้เองหมดปุ๊บทางหอสมุดแห่งชาติของเนเธอร์แลนด์เอ่อ Dutch National Archive ก็เลยเผยแพร่ข้อมูลมาตามกฎหมายเปิดเผยปุ๊บคนก็เลยแห่กันมาดูปั๊บว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเขาบอกว่าตามข่าวคือแผนที่ก็เหมือนในนึกภาพในหนังฮะเป็นพื้นที่ภูมิศาสตร์แล้วก็มีกากบาทมีมีภาพขุมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนแห่ไปที่เมืองแห่งนึงชื่อโอเมเรนซึ่งเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลอยู่ทางตะวันออกของเนเธอร์แลนด์กันมากมายไปตามคุ้นต่างๆภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพคนถือเอ่อเครื่องตรวจจับโลหะ
อืมครับ
ตามพื้นหาของ
อืม ครับ
มีถือพลั่วติดตามไปด้วยเพื่อไปดูว่าจะเจอสมบัติตามแผนที่ที่ว่านี้ไหมเขาบอกว่าสมบัติที่ว่านี้เขาอ้างกันว่าเกิดขึ้น มีมาจากการที่กองทัพเยอรมันเนี่ยไปปล้นสะดมธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งถูกระเบิดในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสี่ แล้วก็ เอาไปซุกซ่อนไว้ในหีบใหญ่ขนาดขนาดใหญ่นะครับหกห้าหีบในนั้นจะประกอบด้วยเพชรทับทิมทองเงินแล้วก็อัญมณีมีค่าอื่นๆมากมายนะฮะ
โหนึกภาพตามนี่คือเป็นหีบสมบัติเหมือนแบบเกม
อืม
Candy Crush อะไรอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ประมาณนั้นนะฮะนึกถึงในหนังเลยว่าโอ้มีจริงเหรอก็ในเมื่อกฎหมายบอกให้ต้องเปิดก็เปิดคนก็เลยแห่กันไปหมดเลยว่าเออมันมีจริงไม่จริงอย่างไรซึ่งเอ่อมีโฆษกของหอสมุดแห่งชาตินะครับแอนมาราเอเกแซมสันบอกกับรอยเตอร์ว่าถึงแม้ว่ายังไม่มีผู้ใดสามารถยืนยันได้ว่าขุมทรัพย์นี่มีตัวตนจริงหรือเปล่าแต่สถาบันที่เก็บเอกสารนี้ได้เนี่ยก็พยายามค้นหาสมบัตินี้มาหลายครั้งแล้วแต่ก็ล้มล้มเหลวทุกครั้งนะครับซึ่งตัวตัวเขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่าสมบัตินี้มีอยู่จริงหรือเปล่าถึงมีอยู่จริงก็สงสัยว่าไม่มีคนขุดไปแล้วเหรอแล้วก็รอยเตอร์ก็ไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในในในทุ่งนะฮะที่บอกว่าคนคนอยู่ก็ไปเจอ
อือฮึ ครับ
คนหนึ่งชื่อแจนแฮนเซนวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้หญิงนะครับเขาบอกเขาเดินทางมานี่เพราะเห็นข่าวแล้วบอกว่าไหนๆก็มีโอกาสแล้วมาดูหน่อยก็ดีนะเพราะว่าถึงมันยังไงมันก็ยังยังน่าสนใจอยู่แม้ว่าโอกาสที่สมบัติยังซ่อนอยู่เนี่ยต่ำมากเพราะผ่านมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วแล้วก็มีคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเนี้ยปัจจุบันเขาบอกทำหน้าที่ดูแล มูลนิธิแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของผืนดินที่ถูกอ้างว่ามีสมบัติขุด ฝังไว้อยู่เขาก็บอกว่าเออแผนที่นี่มันกลายเป็นตัวจุดประกายจินตนาการผู้คนได้ดีเลยเนอะแต่ก็โน้ตบอกเออมาบอกว่าคือใครหาเจอก็ตามเขาต้องมาแจ้งเขานะเพราะเขาเป็นเจ้าของสถานที่แต่เขาก็บอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นง่ายๆเท่าไหร่หรอก
ครับเอาละครับก็จริงวันนี้เรามีข่าวพวกลอตเตอรี่ที่ได้ลุ้นกันในระดับหลักใกล้จะพันล้านเหมือนกันในอเมริกานะแต่ว่าเราเห็นข่าวนี้รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็
อืม อืม มันดูจินตนาการพลุ่งพล่านดีฮะเพราะมีทั้งทองเงินทับทิมเพชรโอ้ยมากมายเลยนะฮะจะเจอไหมเนี่ย
ชวน ใช่ ฮะก็วาดภาพวาดภาพจินตนาการไปเอาละครับ
ว่าถ้าตามอืม
ก็เป็นข่าวทิ้งท้ายรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้นะครับเราสองคนนะขอส่งคุณผู้ฟังผู้ติดตาม วี โอ Thai นะครับให้มีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน